เขาดีเป่าก่อนเด้อ
อืม
ฮะติดต่อ
เอาไปเลี้ยงเลยไป
ให้เพิ่นได้เลี้ยง
ไปเลี้ยงเลย
เอาไหมคะเอาหนูไปเลี้ยงไหมคะถามพี่ลูก
4,000 กว่า
ไม่เอา ไม่เอา
ไปอยู่กับลุงไหม
อยู่กับลุงองอาจไหมคะลูก
ไปไหม
ไป
ไปยิงเหรอ
เลย
ไปด้วยกันปะ
ก็ไปหมด
ไปเป็นสาวกรีดยาง
โอ้ยโอ้ย ได้ง่ายจัง
ไปเบิร์ดเด้อนี่เด้อ
มาย่าน
เอาขึ้นมา
ไม่ยากไปหมด เอามันเปิดประตู
เปิดไข่แต่ว่าบ่ได้เปิดอันนั้น บ่ได้เปิดปลดล็อก
เออ
โอ้ยอร่อยไหมลูก
ไม่
ต้องเลย ถอดเท้าหน่อย
มันพับได้ไหมนี่ พับไม่ได้
โอ้โหดีเนี่ย
ลูกปืนเป็นกระตับเลย
เจ็บนะ4,000นะเป็นหมื่น
แต่ว่า มันเปลืองเงิน
วันนี้เข้ามาในประกาศ
หยุดอีก2 มื้อ
อยู่อีก2 มื้ออะไรกัน
16 17
แล้วไปอยู่ยังไง
ประกาศแล้ว
จะไปอยู่ที่ไหน
พอดีห้าหอดมันถึง
น้องออมขามาอยู่ทางนี้ค่ะลูกเดี๋ยวตกค่ะ
ไปถนนที่เขา
ออมอย่าไปทางโน้นเดี๋ยวตก
มานั่งดูมานั่งดูปลาตัวใหญ่เร็ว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 
เขาจะไป
ลุงนกจะเอาขึ้นให้ดูเร็ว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 จับเร็ว นั่งลง นั่งก่อน นั่งดีๆนั่งดีๆกินแตงโมนี่เลย
เออ มีผู้อยู่เรือนเจ้าก็มีผู้อยู่เรือน
ไม่เอาแล้วเหรอคะ
แพร่คุณนะแพร่มึงจะว่าเข้าไป แพร่อันนี้นะแพร่ราชการ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อาร์มยิงก่อนนะครับ
มีเป็นลูก ไม่มีลูก
ไม่มีลูกยิงหนูก็ไม่ตายหรอกปืนน่ะไม่มีลูก ยิงหนูก็ไม่ตาย
ตาปากถือแล้วก็กันเดี๋ยวรู้สึกกินเอง น้องออมมันกัดข้ามเลย
อาจารย์ เคยนอน เถียงนาที่เป็นพักเพิงหญ้าอย่างงี้ป่ะ
ไม่เคย
ถ้านอนมันบอถามนี่
คนนอนนอนใจดุน
แสดงว่าทีนี้คงคือจะงอนแล้ว
บอกว่าเนี่ยมันเย็นกว่าสังกะสีเย็นกว่ากระเบื้อง
เย็นดีเย็นดี
นอนเพิงหญ้าอย่างเงี้ยกลางวันร้อนๆเนี่ยนอนตรงนี้ไม่ร้อน เย็น
บอกคือเคยนอนหลายองอา
เฮ้ยเขาลูกเจ้าหน้าเด้ เดี๋ยวนี้เขาเอ็ดไทยเอ็ดหน้าเด้
เกษตรกรเนอะคุณ
แบ่งกันเดี๋ยวน้องน้องรอแป๊บ
น้องถือตาตาบอดเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีดค่ะ มีด
มีดไม่ใช่อี
มึงแม่โพสต์ถึงเต็มตัวนึงเลยแต่เต็มรังนึงเลย
มันก็สิยืนยาอยู่เลยป่ามันอะไรยืนยา
ไล่ไปไล่ไปแล้ว
ส
มซาสมลือบ่เจ้าของมันมาบ่อยว่ากลางกลับขึ้นเลยแต่เอาขึ้นบ่ได้ก็สั่นว่า
มือนี้มันจะขายหนา
เพิ่นวางสิเนี่ยยางไปแล้วก็ยางมาเอาขึ้นมาเลยว่าซั่นว่า
มือนี้มันจะขายหนาเดี๋ยว
อีนี่นะมันมาแล้ว
มันก็ไปแล้ว
คันบ่เอาขึ้นมันสิขึ้นบ่ได้ว่าซั่นว่า
ส่วนติดไหลบ่ปุ่น ติดตั้งคุณล่ะ
ดังดังจักเส้นก่อนว่า12
เฮ้ย
จักเส้นก็ป้อม15เส้น
ส่วนต้องคุณติดแล้ว
ไปไหน
มีปลาใหญ่
รถ
นั่งตรงนี้ก็มองเห็นทะลุ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ติดแล้ว
ดึง
แสดงว่ามันตรงนี้
ลงดึง
หนู
นกปลาแล้ว
ไปดูปลาดิลูก
โอ้ยสิมาทดสอบเบ็ดอีดอกคือ
เบ็ดฝรั่ง
เบ็ดฝรั่งไหม
ปลาตัวใหญ่มัน
ไอ้ต่อเมื่ออยู่บ่
เอาเมื่อจ้ะ
สิมาทดสอบอีดอกบาสิมานั่งเฮ็ดเอง
เอ็ดของแล้วถึงเมื่อไหร่นะ เต็ม
ลงออกตัวเนาะก็เฮ็ดมันเป็นแปลน
มัน
สิแปลนจังไดเบ็ดมันอะสาย
มันติดไปยังสิเธอ
มันลงมาเป็นอันนี้เนาะมันลงไปแล้วของ
มันเป็นย้อนปอกได้เลย
มัน
อย่ากด
เก่งมันก็ยุ่งก็ไม่รู้ลงเนาะ
ว่ามันเจียงสมัยวันมันคุตุ่มกุเหมียวบ่
นั่งมีอันนั้นได้นั่งหมี
มี
ของเพลงอันนี้กูพวกมึงของเพลงยังก็เพลงก็
หมีเหมียว